ไปบัดนี้เอาตามแอดมาเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อจ้ำครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี โดน
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เว้าตรงจริงครับเพิ่นให้คิวคือวางเลี้ยงลงให้หน้าน่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเลี้ยงลงวางหันเดือนหกวางหันเพิ่นก็ให้คิวอีดี
ครับ
บัดนี้งวดนี้เลี้ยงเพิ่นขึ้น
อืม
ครับ
ก็เพิ่นให้คิวคือวางหันนี่ก็สิไผ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กระซิบให้แล้วละ
ครับ
มันมาเข้ากับธูปเสียงไทาย
ครับ
ธูปเสียงไทายนี่เพิ่นผู้ใดผมไปเบิ่งก็ว่าได้302เนาะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นมากระซิบเพิ่นใน362
เป็นกระซิบแม่นบ่ค่ะ
362
ครับ
โอ้ปูกระซิบนี่เป็น362สิครับ
แมน
กระซิบตอนพ่อจ้ำพา
ตอนเรียบร้อย
ชาวบ้านเฮ็ดพิธีบ่ค่ะ
เรียบร้อยเฮ็ดพิธีแล้ว
อ๋อค่ะ
คือวางเลี้ยงลงอันวางหนึ่งเดือนหกวางหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นไปกระซิบ มันไปเข้าสองโตนะ
ครับออกตัวใดอันพ่อจ้ำมันว่างเลี้ยงลงครับ
จังว่าลืมเนาะมันแต่เดือนหกคุณเนาะ
ลืมแต่ว่าถือมันบ่ครับ
คือ
โอ้พี่น้อง
ตอนเลี้ยงลงตอนลงให้ลงหน้าแมันบ่
ครับตอนลง
ครับตอนเดือนหกคนละ
จำครับ ตอนเดือน6ก็ถูกครับ
เพิ่นถือสองโตบ่ เลขสามโตมันบ่ได้มันออกสองโต
แต่ว่าถูกสองตัวตอนเลี้ยงลงเนาะครับ
ครับ
แม่น แต่บัดนี้เลี้ยงเพิ่นขึ้นเดือนนี้เดือนอ้ายเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมากระซิบวังนี่ละวังเสร็จพิธีนี่ละ
ครับ
362
362 3 ตัวเด้อพี่น้องเลย
362 ปูกระซิบตอนเลี้ยงขึ้น
กับถูกเสียงท้ายมันหลบไปเข้ากันซะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
ครับทูบเสียงท่าตัวใดก็ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นหุ่มเบิ่งเพิ่นเห็น302ว่าซั่น
302เอาเขียนนำ
302
นั่นละ
ถูก
ตัวปู่กระซิบตัวใดก็จ้า
362
362น้องเบิ่งหามันเข้าคือวางเลี้ยงลงเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ค่ะ
ครับ
คือว่าละตาดีไล่ตาไล่เสียเนาะ
ครับปกติแล้วนี่ก็มีอยู่หลายๆปีก็เคยถูกมาอยู่บ่ครับพ่อครับ
คือครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงเขาพรรษาหันแม่นเพิ่นไปหาผู้นั่นหาผู้เป็นใหญ่หายาคู่หัน้
โอ ครับ
ยาคู่แล้ว
โอ้ช่วงเขาพรรษาไปหายาคู่อยู่วัดนี่บ่ครับ
นี่แหละผู้นี่แหละ
นี่ละ
ครับผม
จุดนี่แหละเพิ่นเที่ยวบินบาทเพิ่นก็โปรดสัตว์ไป
ครับ
ผู้เพิ่นมีทุนหน่อยเพิ่นก็ได้ผู้ละพันสองพันผู้มีทุนหลายเพิ่นก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่น
ครับ
นี่แหละเพิ่นโปรดแต่พวกโปรดหลายเพิ่นก็โปรดเลขสองโตสามโตนะ
ครับ
ครับ
แต่เขาพรรษาจนออกพรรษา ทุกงวด
ทุกงวดเลยครับ
แม่น
ช่วงเข้าพรรษาบ่
ครับช่วงเขาพรรษาเพิ่นไปหาพระครูผู้นี่แหละผู้เจ้าเพิ่นอยู่วัดนี่แหละ
เจ้าอาวาสคนนี้นะเนาะ
เพิ่นไปบิณฑบาต
ทุกงวดจนได้เอาไปเสี่ยง
เพิ่นได้เสื่องเพิ่นไว้
จนได้เอาไปซ่อน
จนได้ไปเสี่ยง
บุ้ยจนได้ปูไปเสี่ยง
เสื่องจนงดให้เต้าบิณฑบาตทั้งมือ เพราะว่าเพิ่นญาติเจ้ามือเพิ่นญาติ
ยันเจ้ามือย่าน
โอ้เจ้ามือย่านความหมาย
อืม
คือภาษาบางหนึ่งก็หัวจะเริ่มเข้าจนฮอดออกเนาะ
ครับ
3 เดือนที่
งาน3 เดือนเลยพืชต้องเอาต่อไปเดือนละสองเทื่อเนาะ
ครับ
ครับ
เจ้ามือเพื่อกระยานนั่นแหละ
อืม
ประเภทนี้เลี้ยงขึ้นเลี้ยงลงนี่สิทำกันทุกปีแม่นบ่ครับ
ครับทุกปีเฮ็ดทุกปี
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่ครับ
ขาดบ่ได้ คือขึ้นเดือน6มื้อใดมันถือจะคำกับบ่รู้ว่าแต่ถือวันพุธ
ครับ
ต้องเป็นวันพุธเท่านั้น
อืม
ครับเป็นวันพุธ
แม่นบ่ครับ
อันนี้ก็ถือมือ3 ค่ำเดือน2ก็ถือมือวันพุธ
ค่ะวันพุธ
โอ
วันพุธคือกั้น
นี่ละมันมาเข้ากันทั้งทีละ
ค่ะ
3 ค่ำเดือน2ฟังเอาเพิ่นไปกระซิบแล้วละ
สิ สามค่ำเดือนสองนี่ตรงวันใดก็
คือตรงวันพุธ
ต้องตรงวัน
คือต้องให้แม่นวันพุธ
ขอแต่ตรงวันพุธ
โอ้
ครับ
โอ้ค่ะ
ในเดือน2ตรงวันพุธที่ขึ้นจะค่ำ
โอ้ต้องเป็นเดือนสองพร้อมแม่นบ่ครับ
ครับเดือน2กับเดือน6
เดือนสองกับเดือนหกเท่านั้น
แม่น
เดือนหกนี่คือเลี้ยงลง
ขึ้นเดือน6แล้วเราไปออกไม่เดือน6แล้วถือวันพุธที่ถือมื้อจะค่ำก็คือเลี้ยงเพิ่นลงการที่ให้เฮ็ดหน้า
อืม
บาดนี้ก็เดือน2มาถือมื้อนี้ละมื้อวันพุธ
มื้อนี้
ค่ะ
ขึ้น3 ค่ำ
เป็นการเลี้ยงขึ้น
แม่นเลี้ยงมันขึ้น
เอ้าแต่ว่ามันก็มีสองพร้อม
ขึ้นสามคำเนาะ
มื้อนี้มันมาถือ
นี่เนาะสอง
ค่ะ
มื้อ 3 ค่ำเดือน2บาด
คำ
อืม
ก็เลยพอดีเลยเนาะ
เอ้า
คือปีบางหันมันถือ
สามค่ำเดือนสอง
สามขึ้นสามค่ำเดือน
สามคำเดือนสอง
นี่ 302เลขถูก
สอง อืม
เขาเลขทูปพอดีเลย
โอ
นั่นล่ะ
้
แล้วก็มาเขาเลขตัวนี้เนาะนี่
ครับ
เลขปูกระซิบนี่
362
อืม
นั่นล่ะ
ก็คือถ้ามาร่วมกันก็คือ3223เนาะค่ะ
อืม
3223
แม่น
ตัวตัวสรุปคือสามสอง
เป็นเลขงามพร้อม
สามค่ำเดือนสอง
คือวางเลี้ยงขึ้นปีกายนี่มันถือ มือ4 ค่ำเดือน2มันลงไปออก2
ค่ะ
4ครับบัด
อืม
นั่น
นั่นนั่นนั่นพี่น้อง FC ฟังไว้เด้อ
อืม
สามค่ำเดือน
ครับ
มื้อนี้เป็นสามค่ำเดือนสอง
สองเอา
แม่น
ครับ
จ้า
นั่นล่ะ
จะเอาสามสอง
คันเพิ่นกระซิบเพิ่นกระซิบเทื่อเดียวแล้วเพิ่นก็แล้วเลย
ขนหัวลุกเลย
อืม
เพิ่นบ่บอกหลายเทื่อ
ครับ อันนี้คือกระซิบแล้วมันบ่ครับ
เพิ่นกระซิบเทื่อเดียวแล้วไปโลด
อืม
นะเพิ่นบ่เว้าลำไร
กระซิบว่า 362เด้อวางสิบ่ครับ
ปู่เฮาน่ะ แม่นปู่เพิ่นบ่เว้าลำไรเพิ่นว่าแต่เพิ่นไปโลดไป
คำใดคำนั้นสิครับ
คำนั้น
โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยมันอกมั่นใจเลยนะครับสำหรับพ่อจ้ำ
ถ้ามันเข้าคือบางปีที่ผ่านมาเนาะมันก็สิคือว่าเนี่ยไปบางผ่านมาเนี่ย ปี64นะ
ครับ
ถึงเลี้ยงขึ้นเลี้ยงลงมันก็เต็มเต็มเลย
อืม
ตอนต้นปี64ก็เลี้ยงลงเนาะตัวเลี้ยงขึ้น
ครับ
สองคำนั่นละเพิ่นก็เลี้ยงเขาขึ้นมันก็มาเต็มมาเลี้ยงลงเดือน 6ปี64ก็ต่ำอีก
ครับ
ตามทั้งสอง
ครับถึงสองเทื่อ
ตอนเลี้ยงลงนี่เดือนหกบ่ค่ะ
เดือน 6
เดือนหก
งวดนั้นก็
งวดนั่นมัน
ออกคือกันบ่ค่ะ
ออกสองตัวครับสามตัวว่าออก
โอ้
สามตัวมันไปพิษตัวหนา
ครับ
ของเพิ่นชื่อได้แต่ว่าของเพิ่นมันเป็น7มันออกตัวหนาเป็นตัวหาเป็นเลขหา
ครับ เอาสำหรับพอจำนะครับกับมา
นั่นล่ะ
ที่แรกพอจำว่าสิกลับแล้วดินี่
ว่าสิเมื่อแล้ว
ครับ
ก็ไปฮอดรถขนของขึ้นรถแล้วเพิ่นรถไปพายกระซิบบอกแล้วบาด
นั่นก็แสดงว่าเฮายังโชคดีพี่น้องยังโชคดีเด้อครับเด้อ
อ้าวโชคดีโชคดี
ว่าถ้
ว่ามันสิบ่ได้แล้วนะครับ
โอ
ามันเข้ากันสันดอก
้
พี่น้อง FC โชคดีที่สุดเลยงวด
ครับ
เพิ่นไปกระซิบบอกตอนออก
ตอนที่เอาขนของรถสิเมื่อแล้วเด้
ตอนสิกลับ ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
น้องเบิง
ครับ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาเพื่อว่าเป็นโชคเป็นลาภ
น้องเทือกับมือใกล้ๆก็ค่อยมาหาพระกู้เพิ่นน่ะเพิ่นยืนอยู่หั่นแล้วพระกู้เพิ่นก็ได้
ครับ พอคู่พอคู่
นะคันเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนไกลดอก
ค่ะ เอาผู้ก็ มาอยู่ทางหลังอีกแล้วพี่น้อง
อ้าว ปูมากกระซิบข้างหลังอีกแล้ว
เราก็มาวนเวียนอยู่ทางหลัง
แล้วงวดว่าหันเนาะมันออกหยัง663บ่
36ค่ะปูให้ 39
36 ครับ
6 36 36 86มันบ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ68ค่ะ
บาดนี้มื้อนั้นขึ้นมาหน้าลงเมื่อเพิ่นบอกควักคืนมาส่งเพิ่น เพิ่นก็ตบดากรถแปะๆแม่นพระกู้เพิ่นนี่ละ
ปูน่ะ
ครับ
ข่อยปัดบ่ซื้อเอาทั้งเพิ่นซะ
อ่า
ตัวอยุดากรถตัวใดล่ะ
กับตัวนี้ละ
ตัวมันออกนี่ละ
8362นี่ละ
คน
อ่า
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ก็จริงๆแล้วกับปูกับเขียนไห้เด้ผมมาเมื่อนั้นปูเขียนไห้
คือว่าละดวงไปดวงมัน
ครับ ผมก็เอาให้ร้านเนี่ย ร้านก็เอาไปใส่กระเป๋าไว้จนลืมเลย
ก็อยู่ในกระเป๋าล่ะค่ะ
บัดนี้ว่าหันเก่ายังขึ้นรถแล้วเพิ่นสิเมื่อแล้วมันก็เลยไปซะ
ค่ะ
เอามันคือสิไปนำกันแล้วปู่ว่าซั่น
แต่ว่างวดนี้บ่ลืมแน่นอนเลยครับพี่น้อง FC อย่าลืมเด้อครับ
ลองเบิ่งว่าถ้ามันคิวคือปีที่ผ่านมา
เป็นเลขที่สวยงามครับ
พอจำแล้วก็กำลังสิกลับแล้วปูก็ไปนั่ไปกระซิบอยู่รถเนาะค่ะ
นั่นแหละ ถ้ามันคิวคืองวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เอาก็คือบอกคือปู่เพิ่นให้เพิ่นแล้วได้แล้วว่าซั่นให้อยู่
ไม่ใช่ละปู
ให้เพิ่นแล้วได้แล้วว่าซั่น
ปูแล้วมาอย่างก็
ปูแล้วสี่
ปูว่าจังไดปูเว้าแห้งๆนะ
คือให้เพิ่นแล้วว่าซั่นปู่ให้เพิ่นแล้วคือสิมาบอกลูกอีกว่าซั่น
โอ้เขียนไว้มัน
ก็มั่นใจหั่นละมันเข้าตัวเดียวกัน
ครับ
ลองเบิ่ง
ลอง
ดวง
ตัว
เบิ่งเนาะ
ไผดวงมันเนาะ
เดียวกันว่าสันมันว่าครับ
ครับ
นะดวงเฮามีวาสนาเฮามี
ครับ ขอบคุณพอ
ลองเบิ่งดูปู่เอ้ย
จำหลายๆเด้อนะครับ
เพิ่นได้มาสร้างมาเฮ็ดเบิ่งดู
ว่ามันสิบ่ได้แล้วนะครับ
อัน พอจำว่านจับอันนี้ให้นะครับโทษครับ
ก็เลยได้อีหลีนะครับพี่น้องครับ
ครับจับไว้ให้นะครับ
ครับได้อีหลีนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข
ฮะ
เอาเนี่ยนี่แนวทางตัวเลขของพ่อจำ อุ้มปูสีชมพูเด้อพี่น้องครับ
มันไปเข้ากับเลขธูปเฮาเสียงซะบัดเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะ
เอาพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้เด้อครับเขามาเบิ่งแล้วก็ได้ครับ
362นี่เป็นเลขปูพุ่มกระซิบเนาะจ้ะ
เจริญก้าวหน้า โอ้
บัดนี้ก็
32อ่ะ
ค่ะ
โอ้มีกระซิบอีก
กระซิบดิเนี่ยจังว่าได้มาเอาน้ำเหล้านี่ปู
ดีดู
ค่ะ
กระซิบเราว่าสิเมียแล้วแม่ปู ไปกระซิบใส่หัวเลย362
วันนี้เลขทูบนี่302กับบังเอิญเนาะจ้ะ
เลขทูบจุดหันก็เป็น302อีกที่ปู
เนี่ย
ครับ
เมื่อนี้ก็เป็น
มือวันพุธ
สามค่ำบ่ครับวันพุธ
ขึ้น3 ค่ำเดือน 2
ขึ้น 3 ค่ำเดือน 2นี่ครับอ๋อ
ก็เลยได้เอา32นี่
เล่าเลขห้าน้อยละ
ครับแนวนะครับ
ครับขอบคุณพ่อจ้ำหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ
โชคหมานเด้อโชคหมาน
ครับ
โอ้ มันเข่า นี่ มันเข่าคือบาง งวดผ่านมาเนาะ
ค่ะ
ใกล้มือไปมาหาพระครู่พอดี
ครับผมครับผม
คือว่าเปลี่ยน
ค่อยมาหาพระครู่อีกสั่นคุณ
โอ้ดีว่าถือว่าได้
พ่อจ้ำเพิ่นก็ให้แนวทาง